สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาเสนอ เทคนิคนะครับในการเอาอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำไปต่อใช้งานนะครับ ท่านซื้อไปแล้วนะครับ ท่านต่อสายโซล่าเซลล์แล้วก็สายจาก ตัวปั๊มมาเข้าเครื่อง การเปิดปิดเราจะใช้ปุ่ม run หน้าเครื่องนะครับ ในการเปิดเครื่องแล้วก็ปุ่ม stop ในการหยุดเครื่องนะครับ ทีนี้ มีบางท่านอยากให้ตัวเครื่องเนี่ยทำงานด้วยสวิตช์ ต่างหากนะครับ จะเป็นสวิตช์ลูกลอยก็ได้ หรือว่าจะเป็น สวิตช์สั่งการด้วยมือถือก็ได้นะครับ ด้วยรีโมทก็ได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะเอามา ทำให้ท่านดูนะครับ ว่าเราจะเอาสวิตช์ลูกลอยมาต่ออย่างไรนะครับ แนะนำให้ท่านใช้อันนี้เป็นเป็นสวิตช์ลูกลอยนะครับ ลูกลอยแบบสองสองลูกถ่วงนะครับ อ่าผมแกะให้ดูข้างในนะครับ ตัวต่อสวิตช์อยู่สองจุดนะครับ ก็คือจุดบนแล้วก็จุดล่างนะครับ อ่าเวลาต่อใช้งาน มันจะมี อ่าผมเอากล้องมาให้ดูใกล้ๆนะฮะ อ่ามาดูสวิตช์ลูกลอยนะครับ มันจะมีตัวถ่วงอยู่สองสองลูกนะครับ ตัวถ่วงนี้มันจะลอยน้ำนะครับ เมื่อ เมื่อสองลูกอ่าผมให้ดูข้างในนะครับ เมื่อสองลูก ตกลงไปนะครับ มันจะไปดันสวิตช์นะครับ มันจะมีชุดสวิตช์อยู่ข้างในนะฮะ นี่ฮะ ดันให้สวิตช์ทำงานนะครับ ซึ่งเราคำสั่งการทำงานตรงนี้แหละฮะ ไปใช้งานซึ่งจะมีจุด A เอ หนึ่ง เอ สอง หรือ บี หนึ่ง บี สอง นะครับ เพื่อต่อไปใช้งาน อย่างนี้นะฮะ อ่า ข้อดีของสวิตช์ลูกลอยแบบนี้ก็คือเวลาน้ำกระเพื่อมนะครับ เวลาช่วงใกล้เต็มหรือว่าช่วงน้ำปิ่มๆแล้วลูกลอยเด้งขึ้นเด้งลงอย่างนี้นะครับ ตามจังหวะที่น้ำมันส่งลงไป อันนี้จะไม่เกิดนะครับ ในลูกลอยลักษณะนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้สองระยะนะครับ ก็คือถ้าลอยต้องลอยพร้อมกันทั้งสองลูก ถ้าลอยแค่ลูกเดียว มันจะยังไม่สั่งทำงานนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้น อ่า หรือว่าช่วงที่น้ำแห้งนะครับ ลูกลอยโดนดึงออกไปทั้งสองลูกนะครับ มันก็จะไปตัดวงจรนะครับ แต่พอน้ำขาดนะครับ อ่าพอน้ำเต็มนะครับ ลูกลอยลอยขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะไปตัด วงจรของเครื่องไม่ให้ทำงานนะครับอ่าทีนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งการต่อใช้งานกันนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับอินเป็นอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำที่ได้รีวิวให้ดูไปหลายรอบแล้วของค่ายแดดเสรีนะครับ ตอนนี้ผมต่อไฟจากแผงนะครับ บวกลบ มานะครับ แล้วก็ ยู วี ดับเบิลยู ต่อเข้าปั๊มแล้วนะครับ สถานะพร้อมทำงาน โดยปกติเวลาเราทำงาน เราจะสั่งให้ run จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ stop จากตรงนี้ เช่นนี่ฮะสั่ง run เห็นนะฮะ ตัวเฮิร์ตก็จะขึ้นนะครับ เวลาสั่ง stop จากตรงนี้นะครับ ก็จะหยุดอ่าอันนี้คือฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ทีนี้ เราจะไม่ใช้ฟังก์ชันการใช้งานจากตรงนี้แล้วนะครับสองปุ่มนี้แต่เราจะใช้สวิตช์สั่งการของลูกลอยแทนนะครับ ผมจะเอาลูกลอยมาต่อวิธีการทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ให้ท่านเปิดฝาตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็สังเกต terminal นะครับมันจะมี เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ COM นะครับจุดที่เราจะใช้ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ COM นะครับจะเป็นจุดที่ต่อไปใช้จริงๆแล้วเราสามารถกำหนดได้หมดนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยเอาไปทำสวิตช์อะไรก็ได้นะครับเช่นลูกลอยอันหนึ่งหรือสวิตช์เปิดปิดอันหนึ่งหรือกันน้ำแห้งอันหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะเอาไปต่อได้หมดเลยแต่ต้องสั่งเครื่องด้วยนะครับ เครื่องจะไม่ได้ อ่าท่านต้อง โปรแกรมเองนะครับ เครื่องเขาจะเซตมาให้คีย์จากหน้าเครื่องนะครับถ้าท่านใช้ลูกลอยท่านต้องทำตามคลิปนี้เท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้ท่านก็หาสายไฟมานะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่สวิตช์สั่งการนะครับไม่ไม่ได้ทนกระแสต้องหลายๆแอมป์หรืออะไรพวกนั้นนะฮะสายไฟเส้นเล็กๆนี่แหละฮะพอแล้วก็เอาความยาวตามที่ท่านต้องการนะครับ อ่า ให้จากลูกลอยมาถึงเครื่องนะครับ จากลูกลอยมาถึงเครื่อง ไกลมากก็อาจจะสายไฟอาจจะ drop นะครับการสั่งการอาจจะผิดพลาดนะครับอย่าไกลมากนะฮะ อันนี้ผม test ให้ท่านดูนะครับ ท่านก็ปอกสายไว้นะครับสองสองเส้นนะฮะตำแหน่ง จะ A หรือจะ B เดี๋ยวเรา test กันดูนะครับบางทีไม่มีตัววัดก็ไม่ไม่จำเป็นนะฮะเอาเอาเป็นว่าเรา test กันสดๆนะครับ ท่านก็เอาสายไฟนะครับ อ่าอันนี้ผม test ด้วย เอ หนึ่ง ก่อนนะฮะ เอ หนึ่ง ทีนี้ท่านก็ เอาตัวนี้ไปตั้งไว้ที่ถังน้ำนะครับเพื่อ test แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ประกอบก่อนนะฮะเราจะมาดูว่าการทำงานถูกต้องไหมนะครับ ปลายสาย ท่านก็ ปอกสายนะครับประมาณสัก สองมิลสามมิลนะโดยประมาณ จุดที่ต่อนะครับผมจะใช้ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ กับคอมทีนี้จุดที่ผิดพลาดกันเยอะนะครับก็คือ ท่านต้องคลายน็อตออกมาก่อนนะครับท่านต้อง สังเกตนะครับตรง terminal มันจะมีช่องเล็กๆนิดเดียวนะครับท่านต้องดูว่ามันหมุนนะครับออกมาได้นะครับ อ่าพอท่านคลายออกมา ท่านก็เสียบสายนะฮะ อ่านี่ผมต่อ เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วนะฮะ ต่อไปก็ต่อเข้ากับคำว่า com นะครับ com นะครับอย่าผิดนะครับ แน่ใจแล้วนะครับว่าสองตัวนี้ถูกนะครับ ต่อแค่นี้นะครับสองจุดนี้เท่านั้น X กับ คอม นะครับ เพื่อไปต่อเป็นสวิตช์ลูกลอยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าผมต่อไฟมาแล้วต่อ ยู วี ดับเบิลยู มาแล้วครับ ทีนี้อ่าก็ผมก็ปิดฝานะครับ เครื่องก็ on แล้วนะครับ หลังจากนี้เราจะต้องมาตั้งค่าเครื่องกัน อ่าท่านเปิดคู่มือนะครับ ทุกท่านที่ได้ไปแล้วจะมีคู่มือแถมไปให้นะครับ คู่มือท่านดูบรรทัดนี้นะครับ run command run command หมายความว่าไงก็คือ คำสั่งในการเริ่มต้นของ อ่าตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ อยู่ที่ เอฟ ศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ถ้าท่านเลือกเป็นศูนย์มันจะใช้ keypad ก็คือหน้าเครื่องเป็นตัวสั่งการนะครับ อ่าแต่ถ้าท่านตั้งเป็นเลขหนึ่งมันจะใช้ terminal terminal ก็คือตรงนี้เราเรียกว่า terminal นะครับ สั่งการผ่านตรงนี้อ่า วิธีตั้งค่านะครับ เราต้องเปลี่ยนจากคำสั่งที่ให้สตาร์ทหน้าเครื่องมาเป็นคำสั่งที่ terminal แทนนะครับ อยู่เมนู เอฟ ศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์ หนึ่ง อ่ะผมจะทำให้ดูนะครับอ่าสมมุติตอนนี้มันสั่งหน้าเครื่องได้เห็นไหมครับ มันจะเขียนเฮิร์ตแล้วก็ไม่มีไฟแสดงอะไรเลยนะครับ อ่าเห็นไหมฮะอ่าผมหยุดนะครับ ทีนี้ เราจะต้องเข้าไปแก้ค่าให้สั่งผ่าน terminal ท่านจะต้องเข้าไปที่เมนู ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ท่านจะต้องกดเข้าโปรแกรมตัวซ้ายสุดนะครับ โปรแกรม เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ท่านต้องเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ Enter ตรงนี้แก้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ครับ กดขึ้นหนึ่งที อ่า เป็น ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Enter ตอนนี้มันค่าเป็นศูนย์นะครับ หมายความว่าสั่งงานผ่าน keypad นะครับ สั่งงานผ่าน keypad นะครับ คือผ่านตัวนี้เราจะให้แก้เป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วท่านก็ Enter ครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ปุ่มที่ขึ้นมาขึ้นมาคำว่ารีโมทก็คือใช้สายควบคุมจากข้างนอกนะครับ โอเค ทีนี้ว่าเราเสร็จหนึ่ง step แล้วนะครับ เราลองยกเลิกดูนะครับ เอฟ ศูนย์ ศูนย์ ให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ โดยปกติถ้าเรากด run ตัวนี้จะทำงานนะครับ นะไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ นะ run ไม่ทำงานนะครับ อ่า เมนูตัวต่อไปนะครับ เอฟ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ที่เราต้องแก้ ท่านเข้าโปรแกรมครับ เอฟ ศูนย์ ห้า นะครับ หนึ่ง แล้วก็ Enter แล้วก็ตรงนี้แก้เป็น ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Enter อ่า ในคู่มือนะครับ เขาจะบอกไว้อย่างนี้ หน้ายี่สิบห้านะครับ หน้ายี่สิบห้าท่านไปดูนะครับ ถ้าตั้งหนึ่งก็คือ forward running ตั้งหนึ่งก็คือเครื่องจะเดินหน้านะครับ อ่าโอเค ผมก็ตั้งไว้ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มันเป็น default ของของเครื่องที่เขาโปรแกรมไปให้อยู่แล้วนะครับ อ่า enter อ่า อี เอส ซี ออกนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูกันว่าเครื่องสั่งการผ่าน สวิตช์ลูกลอยได้หรือยังนะครับ ตอนนี้ ยกกล้องให้สูงนิดนึง อ่านี่นะครับ ถ้าถูกต้องนะครับผมดึงสวิตช์ตัวนี้จะวิ่งนะครับลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมดึงสวิตช์ลูกลอย เครื่องวิ่งแล้วครับ อันนี้คือน้ำไม่มีนะครับ เครื่องเลยเปิดการทำงานถ้าน้ำเต็มฮะ เครื่องจะต้องหยุดลองปล่อยมือนะครับ เห็นไหมฮะเครื่องหยุด เป็นศูนย์ศูนย์ คงเห็นนะครับ เป็นศูนย์ศูนย์นะฮะเอาลองอีกครั้งนะครับ ใกล้ๆก็ได้ฮะใกล้ๆจะได้เห็น อ่าตอนนี้เป็นศูนย์ศูนย์นะครับ อ่าสมมุติว่า น้ำหมดนะครับ เครื่องก็จะทำงาน เห็นไหมฮะความถี่ขึ้นละ ตอนนี้ปั๊มก็ทำงานครับ อ่าพอสมมุติปั๊มไปสักระยะหนึ่งน้ำเต็มครับลูกลอยลอยขึ้นมาปุ๊บเครื่องตัด นี่ฮะ เครื่องจะทำงานตามสวิตช์ลูกลอยนะครับทีนี้เราไปดูของจริงกัน ว่าตามที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ ครับ ตอนนี้ผมจะจำลองสถานการณ์ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยไฟจากแผงโซล่าเข้าตัวอินเวอร์เตอร์มาแล้วนะครับผมต่อปั๊มน้ำต่อสายทุกอย่างเรียบร้อยนะครับตัวนี้คือสวิตช์ลูกลอยนะครับ เดี๋ยวพอผมปล่อยสวิตช์ลูกลอยลงไปนะครับพอมันไม่มีน้ำในถังเครื่องจะทำงานอัตโนมัตินะครับพอน้ำเต็มนะครับลูกลอยลอยขึ้นมาน้ำก็จะหยุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า เห็นไหมฮะ เครื่องรันแล้วนะครับ อ่า มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ อ่า น้ำมาละ อ่านี่ฮะ ได้ความถี่สามสิบเฮิร์ตซ์แล้วนะครับ น้ำมาละ นี่ฮะ ปั๊มทำงานอัตโนมัตินะครับตอนนี้ เดี๋ยวพอลูกลอย สองลูกนี้ลอยขึ้นมานะครับ เครื่องจะตัดการทำงานเองนะครับ อ่าลองดูนะครับว่าจะตัดการทำงานเองหรือเปล่านะฮะ เรียบร้อย นี่คือน้ำเต็มนะครับ เห็นไหมฮะ ลูกลอยสองลูกมันก็ทำงานเองนะครับ นี่ฮะ นี่คือคุณสมบัติ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่เรานำมาทดสอบให้ท่านดูนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องก็พร้อมทำงานเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ถ้าท่านใช้น้ำในแท้งไปจนหมดนะครับ แล้วทำให้ลูกลอยตกลงมา สมมุติอย่างนี้นะครับ เครื่องก็จะทำงานใหม่ อ่า เห็นนะฮะ เฮิร์ตก็ขึ้นไปใหม่นะฮะ อันนี้ผมเอามือกดไว้นะครับ ให้ดู เห็นนะ น้ำมาละอ่าผมปล่อยมือนะครับ เดี๋ยวลูกลอยมันจะลอยขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะไปตัดระบบ เห็นไหมฮะ ทุกอย่างอัตโนมัตินะครับ คิดว่าเพื่อนสมาชิกดูคลิปนี้แล้วน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ในการเอาลูกลอยไปใส่ในแท้งน้ำแล้วก็ต่อเป็นสายมาแค่สองเส้นเล็กๆนะครับ ระยะทางผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะได้ไกลเท่าไหร่ ท่านก็ต้องใช้สายใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ ถ้าไกลมากๆฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ คิดว่าทำตามคงไม่ยากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ